ไปกินผลไม้กันบ้างนะคะ สับปะรดค่ะสับปะรดพันน้ำผึ้งนะคะลำปางสดๆแบบจากไร่เลยค่ะคุณพ่อขาที่นี่เลยนะคะ ริมถนนสายลำปางงาวนะคะ บริเวณบ้านทรายทองค่ะตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ มีแผงสับปะรดที่เกษตรกรปลูกเองแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาวางขายเรียงรายแบบนี้เลยนะคะ โดยที่สับปะรดพันน้ำผึ้งของเขาที่กรอบนะคะ แล้วก็มีความหอมอร่อย แล้วก็รสชาติเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับน้ำผึ้งนั่นเอง ขายกิโลละ 35 บาทคล้ายกับน้ำผึ้งด้วยนะ หรือ 3 กิโลร้อยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านไปลำปางอย่าลืมอุดหนุนสับปะรดคุณภาพดีๆ แบบนี้ได้ที่บ้านทรายทองตายแล้วต้องถักเปียไปด้วยนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะถือฉลอมไป เดินไปแล้วก็บ้านทรายทองอยู่ทางไหนคะ แล้วไปกินสับปะรดคุณพ่อ
เออน่ารักดี
พจมานได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่แล้วนะ เป็นอีกเวอร์ชั่นที่ต้องกินสับปะรดก่อน แล้วถึงจะเดินเข้าไปในบ้านทรายทอง เป็นไงเอ้ย อันนี้ก็พอได้อยู่ถ้าถักเปียเนี่ยเป็นพจมานเลยค่ะ
คุณแม่คุณพ่อจ๋าไปกันต่อด้วยครับไปเที่ยวที่สวนทุเรียนกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
สวนทุเรียนทำไมเราต้องอยากให้ไปเที่ยวอยากให้ไปดูผลผลิตของเขานะฮะและสามารถซื้อได้จากที่สวนเขาเลยในราคาแบบถูกๆเลยอ่ะคุณ
เพราะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะฮะสวนครูจ๊อบที่อุทัยธานีครับคุณเป็นสวนทุเรียนครูจ๊อบพื้นที่4ไร่ด้วยกันนะฮะอยู่ที่บ้านชายเขาตำบลทุ่งนางงามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วช่วงนี้นะฮะลูกค้าที่สั่งทุเรียนเอาไว้เนี่ยเดินทางมารับทุเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะมาซื้อทุเรียนหน้าสวนได้ด้วย
ค่ะ ใช
ครู่จ๊อบจิราวุฒิผู้สำอางแกบอกว่าอย่างนี้มีอาชีพเป็นครูและก็ชอบทำสวนด้วย
ใช่ค่ะ
จึงปลูกทุเรียนหมอนทองและหลงลับแลไว้กว่า100ต้นนะครับบนพื้นที่4ไร่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยนะครับจองเอาไว้ตั้งแต่ต้นฤดูกาล
อืม อ๋อ
โดยเฉพาะหมอนทองขายกิโลละ180
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ถูกจองหมดแล้วด้วย
อืม
คุณดูขนาดลูกของเขานะฮะเขาคัดสรรไว้อย่างดีแล้วเขาดูแลเป็นอย่างดีจริงๆ
ค่ะ
นะครับที่อยากให้ไปเห็นเนี่ยอยากให้เห็นว่ากรรมวิธีกว่าที่จะได้เป็นทุเรียนมาแต่ละลูกเนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้นะคุณแม่คุณพ่อทุเรียนทำไมถึงได้ชื่อว่าราชาแห่งผลไม้
อืม
เพราะว่าต้องดูแลเขาเป็นอย่างดีถ้าเขาโดนฝนหน่อยเดียวเนื้อเขาจะปริจะแตกออกทันที
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำมันก็จะซึมเข้าไปทันทีเพราะฉะนั้นเหมือนต้องประคบประหงมเขาอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแวะไปชิมกันได้นะฮะในสวนเลยนะครับแล้วก็ไปชมสวนได้และจะจองทุเรียนกันได้นะฮะที่สวนทุเรียนครูจ๊อบนะฮะ ถึงก่อนทางเข้าหุบป่าตาดแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอุทัยธานีแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเงาะมีมังคุดนะฮะใกล้จะเก็บขายได้แล้วด้วย
ค่ะ ใช่เลยนะคะ
ไปดูผลไม้ไทยอีกหนึ่งชนิดนะครับนั่นก็คือลิ้นจี่นั่นเองเดี๋ยวจะพาไปชิมนะฮะที่จังหวัดพะเยาแบบโอ้โหลิ้นจี่ของเขาเขาการันตีเลยว่าพรีเมียมจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แค่สวยงามแค่เห็นแก่ตานะ
นี่
รสชาติก็ดีด้วย ลิ้นจี่ในสวนที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาฮะอย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่นะออกมาเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
เริ่มออกผลให้เก็บขายได้แล้วตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ใช่ค่ะเป็นลิ้นจี่คุณภาพระดับพรีเมียมนะคะปลูกแบบปลอดสารค่ะรสชาติเนี่ยจะหวานมากๆเลยนะคะแล้วก็เนื้อแห้งกรอบราคาดีกิโลละ100ถึง150 บาทถ้าเกิดว่าอยากชิมนะคะแวะไปอุดหนุนได้เลยขายอยู่ที่ตลาดบีบีตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะคะจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ไปเลย
นะครับ
ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมจริงด้วยแกะออกมาแล้วน้ำมัน
นี่ไงเนี่ย จริงด้วยเป็นแบบแห้งๆใช่ไหมดี
มันแห้งถ้าเป็นเนื้อแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าความฉ่ำของเนื้อลิ้นจี่ยังมีอยู่
อร่อย ค่ะ
ดีจังเลยอะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราไปกินใช่ป่ะบางลิ้นจี่นะครับบางที่อะมันจะฉ่ำตั้งแต่พอแกะมาปั๊บน้ำมันแตกโป๊ะออกมาเลยอย่างเงี้ยฮะเนาะแต่อันนี้เนื้อแห้งดีจังเลยอะน่ากินจังเลย
ดีนี่ไง อ๋อ มันจะเละๆ ค่ะ น่ากินที่สุด
ของเขาพรีเมียมเลยนะครับ
ค่ะเมื่อกี้เป็นพจมานตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นดาวเรืองตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรืองนี้
ทำไมต้องทำบทบาท
<laughs> คุณพ่อ
จริตจักก้าน
ใช่เราแกะผมเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ถักเปียนะคะ
ครับ
อันนี้จะชวนพ่อแม่ๆนะคะรวมกลุ่มค่ะไปปลูกดาวเรืองขายกันดีกว่านะคะที่ชาวบ้านหัวรอเขารวมกลุ่มกันปลูกดอกดาวเรืองแบบนี้นี่เลยที่นี่นะคะชาวบ้านนะคะหมู่3ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะคะเขารวมกลุ่มปรับปรุงสถานที่ที่เอกชนนะคะมอบให้ใช้ประโยชน์เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณพ่อคะ <laughs> ปลูกดาวเรืองนะคะเพื่อเก็บขายแล้วก็เป็นจุดเช็คอินแบบนี้เลยโดยดาวเรืองล็อตแรกนะคะปลูก600ต้นตัดได้แค่ 2,400 ดอกขายดอกละ80 สตางค์ถึง1 บาทนั่นเองนะคะมีร้านดอกไม้มาขอซื้อทั้งหมดเลยที่เราเห็นเนี่ยนะหลังจากนี้นะคะจะขยายแปลงปลูกเพิ่มแล้วก็ขายเป็นต้นรวมทั้งจัดโซนขายอาหารเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกด้วยซึ่งจะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนให้กับชาวบ้านอีกด้วยค่ะแบบนี้เลย
นะ เป็นกำลังใจให้นะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋าดีแล้วอะไรที่ช่วยกันได้เนาะและเป็นเงินเป็นทองนะครับในตอนนี้ก็เริ่มฟื้นตัวกันแล้ว
ค่ะ ถูก ใช่ค่ะคุณพ่อขา
นะครับเดี๋ยวผมว่าโอกาสดีๆมันคงจะเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ
ถูก
เราก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับดอกดาวเรืองยังไงก็ไม่ตกเทรนหรอกลูก
ค่ะ ใช่ไหม
เพราะว่าใช่คนยังต้องไหว้พระทำบุญกันอยู่นะครับและโดยเฉพาะดอกดาวเรืองไม่มีตก
ไม่มีตก ไม่มีตกเทรน
นะครับแต่ขอให้มีความขยันและอดทนแบบนี้แหละครับเราต้องไปด้วยกัน
ถูกต้อง
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง